สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีจากอเมริกานะคะ ตอนนี้นะคะก็น่าจะสิบโมงกว่าแล้วนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะที่อเมริกานะคะ แล้ววิกกี้เองนะคะก็ยังนอนอยู่บนเตียงอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม เรื่องของเรื่องนะคะวันนี้นะคะเป็นวันแม่นะคะวิกกี้ก็จะมาทำ vlog วันแม่ให้คุณผู้ชมดูกันนะคะว่าวันแม่นะคะที่อเมริกานี้เป็นยังไงนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันพิเศษที่ทุกคนทุกคนที่เป็นลูกคนที่เป็นสามีนะคะก็จะต้องตามใจแม่เป็นพิเศษนะคะ เพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า Mother Day นะคะก็คือวันของแม่นะคะ แม่เป็นเจ้าหญิงค่ะวันนี้สั่งชี้นิ้วได้นะคะแล้วก็นอนสบายๆนะคะสองพ่อลูกเขาก็จะทำกับข้าวให้เรานะคะ ตอนนี้สองพ่อลูกเขากำลังวุ่นกันอยู่ในครัวนะคะกำลังทำ breakfast ให้วิกกี้นะคะ ซึ่งสองคนพ่อลูกเขาบอกว่าวันนี้นะคะเขาจะทำทุกอย่างให้วิกกี้เลยวิกกี้อยากทำอะไรบอกวิกกี้อยากไปไหนบอกนะคะ แล้วเขาก็จะทำ breakfast ทำ lunch ทำดินเนอร์ให้วิกกี้นะคะกันนะคะว่าสองพ่อลูกจะทำได้ตามที่เขาพูดเอาไว้หรือเปล่านะคะ จะไม่เรียกวิกกี้ให้ช่วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้คุณแม่ขอสวยวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะคะ ไปดูกันว่าหน้าตา breakfast เป็นยังไงค่ะ ไปดู โอ้ก็ตัวที่เราเห็นบนไอ้นี่ไง ลูก
Bigger than this. And the, the, the boys will get big horns, you know?
Bye bye Happy Mother Day
<laughs>
ถ้าเป็นตัวเมีย
Yeah, I think these are these are like young enough to go away from their mom, but not young enough to be alone. So like if they if a mom has two babies at the same time, maybe those babies will they'll leave their mom together. They'll go off together like this, huh? Yeah, right. So that they can help each other and they feel more safe that way. But when they get older, eventually they'll split up and they'll go off on their own. Unless they're girls, and then they might try and stay together. Boys always separate.
They want to be dependent.
Well, they have to find a, they have to, they have to mate, right? And so the males have to compete to have more babies.
Mm.
So,
So why they they separate, right?
yeah, exactly. So that they can sort of make their own territory, they can have their own area.
Or like make their own world.
Yeah, and and like they have like a lot of the, you know, the, the
เจ็บหรือยัง ไม่เจ็บ
ตกปลาเยอะเลย ตกปลาเยอะ
ใส่
อยาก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 ตกปลา
Me?
อือฮะ โอ้นี่ไงแล้วไง
Uh-huh.
ใช่ไหม
Oh yeah, yeah. That's a chipmunk.
อ๋อตัวแบบนี้เลย
Called a chipmunk. Like the squirrel, but different. Yeah. <laughs> There's a lot of slide on it.
Oh, <laughs> you want to do that?
Yeah.
You got to get wet
They're not wet.
already?
Yeah, they're waterproof.
Oh.
It's just if the water comes up over the top, it's not waterproof anymore.
Oh. You're so cool, babe. But look.
Yours are probably waterproof too, or at least they, they were when you bought them.
So cool. So cool.
Okay.
ไปต่อ
Let's go.
วันนี้ก็มีปลาไม่มีใครมาตกปลาตัวนี้เลย สงสารปลาตัวนี้มากไม่มีใครมาจับเลย
เดี๋ยวให้มันร้อนมากๆ แปดสิบก่อนจะมาว่ายน้ำตรงนี้ Can we swim in there?
I don't think so.
Oh, okay. คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะเราก็ไป hiking ลงมาแล้วนะคะ ตอนนี้เหนื่อยมากนะคะ เราต้องเอาไป ไป hiking ไม่ถึงชั่วโมงคุณผู้ชม เพราะว่าคนเยอะนะคะ แล้วก็รถติดนะคะ ก็เลยต้องรีบลงมา เพราะว่าคุณดาเลนต้องมาตัดผมนะคะ มีนัดตัดผมตอนบ่ายสามนะคะ ก็เลยต้องรีบลงมานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็รอคุณดาเลนอยู่ในรถนะคะ เพราะว่าเข้าไปตัดผมนะคะ ซึ่งตอนนี้ร้านตัดผมที่นี่เปิดแล้วคุณผู้ชม แล้วก็เขาให้เข้าไปได้คนเดียวนะคะ เราเข้าไปรอในนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็รอในรถนะนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็หิวดูว่าเราจะสั่งอะไรมากินในรถรอนะคะ แถวนี้มีร้านอาหารอยู่ เดี๋ยวยังไงก็รอดูแล้วกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างเนาะ คุณผู้ชมคะวิกกี้ไปสั่งอาหาร มีร้านอาหารไทยอยู่ตรงนี้นะคะวิกกี้ก็เลยสั่ง ของกินเล่นมาได้แล้วนี่นะ แล้วก็กินรอคุณดาเลนอยู่ในรถนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าได้อะไรบ้าง ได้ egg roll นะคะ เอาลูก egg roll ได้สองชิ้นนะ
เอ้เราก็มีอะไรอีก
egg roll แล้วก็ dumpling
ไปดูอะไรน้ำจิ้ม
dumpling เนี้ย
แล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็มีเอ่อ อะไรวะ เรามี spring roll ที่มันเป็นผักอะน้องจะเอาอันไหน แบบนี้อะ
พี่โรให้ดาเลนนะ
นี่ นะคะ เดี๋ยวให้คุณดาเลน เราก็กินสองอย่างนั้นไป ก็คือของกินเล่น หิวเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะไปทำดินเนอร์กันแล้วนะคะ มันบ่ายสามแล้วตอนนี้เนาะ น้องว่าไหนโชว์นะสลัมคืออะไรนะ
มันคือน้ำจิ้ม
ไม่ใช่ไอ้ที่อยู่ในถุงอะค่ะไหน โชว์แน่ว่ะระวังน้ำจิ้มเลอะนะลูกนะ อ๋อเอาลูกอ่ะ เดี๋ยวชูเอาไว้ลองจิ้มอ่ะอร่อยไหม โอเค กรอบดี ให้ผักให้หมูไหม อร่อยดีนะ
ชิมดู เอาชิมไหม
ระวังน้ำจิ้มหกลูก ขอน้ำจิ้มมันเนี้ย อ่ะ
เอาไหม ไม่อร่อย
อืม
อันนี้อันนี้มันจืดๆเลยเนี่ย
อืม เป็นร้านอาหารไทยที่แบบว่า รสชาติอาหารเปลี่ยนไปหมดแล้ว คนไทยอย่างเรากินไม่ได้ต้องทำกินเอง
มันก็ไม่ได้กินไม่ได้หรอกมันก็กินได้
กินได้แต่ไม่ถูกปากนะลูกใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่นะถึงจะไม่พูดกินไม่ได้
เก็บท้องไม่กิน ดินเนอร์คืนนี้นะคะเพราะว่าเราจะมี ของอร่อยคืนนี้
อันใหญ่ใบให้ใหญ่เท่าแขนเลย
<laughs> คุณผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเนาะ ทำอะไรคะลูก
ย่างกุ้ง
ย่างกุ้งให้ใครคะ
กินเอง
ทำให้แม่มีความสุขหน่อยได้ไหมคะ
อืม
<laughs> วันนี้วันอะไรคะ
เออวันแม่
วันแม่รู้สึกไงกับแม่คะ
เออรู้สึก สงสารค่ะ
สงสาร <laughs> ก็ยังดีค่ะที่รู้สึกสงสารขอบคุณนะคะลูกโอ้โห กุ้งตัวใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้ทำเพื่อแม่เลยใช่ไหมคะ
ก็กินเองด้วย
<laughs> ก็กินเองด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะลูก
เลยแข็งหมดเลย
เขินเขิน อ้าว
<laughs>
คุณผู้ชมวันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะกินหลังบ้าน แบบว่า ชิลๆนะคะเพราะว่าไปร้านอาหารร้านอาหารปิดนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็ จะกิน ได้บรรยากาศนิดนึงเนาะ
แต่ก็ลำบากนิดนึง
แต่ก็ลำบากนิดนึงยกเข้ายกออกค่ะแต่ว่า ก็ได้อีกอารมณ์หนึ่ง
เสียงเหมือนกับผีเปรตเลย
เสียงอะไร
เสียงกุ้งมันร้อง
อืม ไปเลือกเอาเลยลูกว่าจะเอาอันไหน
Put your arm there.
<laughs> อืม
Wow. <laughs>
อร่อย อืม
Look at that. Huge.
หนาว จิ้มกับซอสถั่วบ้าง
ซอสถั่วได้มาจากไหนคะ
<laughs> ได้มาจากร้านอาหารไทย ชอบซอสนี้ก็เลยเก็บเอาไว้
เป็นยังไงคะกินปูอลาสก้าครั้งแรก
อืม อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมาก
กินอีกไหมคะ
กินอีก
เป็นเด็กดีนะถ้ากินอีก
กินอีก
สัญญาเป็นเด็กดี มีคนเอาอะไรมาให้ เงินหรือเปล่าเนี่ย อยากได้เงินเด้ Happy Mother's Day by ฟ้าใส Darren. Wishing you a day that makes you smile, memory that warm your heart, and lots of special memory that remind you just how much you mean to everyone. Thank you, sweetie. Thank you, baby.
Love you.
I love you too. You guys make me cry.
<laughs>
Thank you, guys.
Sure.
ร้องไห้เสียงก็จะสั่นๆ
<laughs>
คุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะ คลิปนี้ชอบไหมคะ วันนี้ก็ทำเป็น vlog วันแม่ให้วิกกี้ไปแล้วกันนะคะ ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้เราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ตั้งใจทำให้คุณผู้ชมได้ดูกิจกรรมในวันแม่ของเรานะคะ ว่าทำอะไรบ้างนะคะ ก็อาจจะมีการง้องแง้งกันบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้ สองพ่อลูกบอกว่าจะทำทุกอย่างนะคะคุณผู้ชมแต่ปรากฏว่า แม่ยังต้องมาช่วยทำดินเนอร์เลยนะคะ วันนี้แม่ก็เลยแบบนอยนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าช่วยกันไปนะคะ เพราะยังไง
ขี้งอนโว้ย
ค่ะแม่ก็ขี้งอนนิดหน่อยนะคะ บางทีก็แบบนอยเล็กๆน้อยๆนะคะ ตอนนี้น้อง
วิกกี้ปิกกี้ วิกกี้วิกกี้ปิกกี้
น้องฟ้าใสกำลังเก็บครัวให้แม่นะคะ
วิกกี้วิกกี้ปิกกี้
อ๋อมาลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันกันลูก
วิกกี้วิกกี้ปิก
วันนี้วันแม่อยากบอกอะไรแม่ไหมคะ
วิกกี้วิกกี้ปิกกี้ วิกกี้วิกกี้ปิกกี้ ปิกกี้ปิกกี้วิกกี้ ปิกกี้ปิกกี้วิกกี้ไปแล้ว
บอกลาคุณผู้ชมก่อนสิคะลูกสวัสดีค่ะก่อน
วันนี้
สวัสดีค่ะสวยๆค่ะลูก <laughs> เอาละค่ะคุณผู้ชมลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าวันสวัสดีค่ะ